เอาล่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราแต่งหน้าไปทำงานกันดีกว่าค่ะในยามเช้าตรู่ วันนี้ไม่ได้จะมาสอนใครแต่งหน้านะคะ แม้กระทั่งตัวเองยังแทบจะเอาตัวไม่รอดเลย วันนี้ก็จะแต่งสไตล์แบบเบาๆ และก็ปกปิดเผื่อระหว่างวันมันจะเยิ้มนะคะ หน้าจะได้ดูใส glow เพื่อกันหน้าเป็นคราบเราก็จะลงมอยเจอไรเซอร์นะคะ ก่อนลงกันแดดและแต่งหน้าทุกครั้งเลยนะคะมอยที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น Clear Nose นะคะ แล้วก็ต่อด้วยกันแดดของนีเวียซองละ 29 บาทค่ะ ที่เห็นว่าบีบเยอะนั้นนะไม่ได้ตั้งใจเลยนะ มันเป็นความผิดพลาด แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทาให้มันซึมเข้าสู่ผิวนะคะ แล้วก็จะมาต่อด้วยนี่ค่ะ เป็น BB ครีมของ Plantnery นะคะ เพื่อเป็นการปรับสีผิวให้มันสว่างขึ้นมา 1 ระดับค่ะ แล้วก็เป็นการกลบใต้ตาดำของเรานะคะ จะใช้เป็นลิปสติกสีส้มอิฐค่ะส่วนตัวแก้มเนี่ยเคยใช้แล้วก็เอามาทำเป็น dolly eye ได้นะคะ แล้วค่อยวาดทับลงไปที่หลังค่ะ รองพื้นวันนี้ก็ใช้เป็นของพาราผสมกับศรีจันทร์นะคะ ถามว่าทำไมต้องผสม อ๋อ แก้มซื้อรองพื้นมาผิดเบอร์ค่ะ มันขาวเกินไปเลยเอาสีเหลืองมาผสมกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามา warm ก่อนที่จะลงบนหน้าของเรานะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเซตแป้งฝุ่นด้วยแป้งศรีจันทร์ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ โบกลงไปเลยต่อด้วย blush ของศศินะคะ อันที่จริงแล้วเราจะต้องลง blush ก่อนลงแป้งใช่ไหม แต่พอดีว่าแก้มน่ะลืม แล้วค่อยมาลงทับที่หลังได้ไม่เป็นไรไม่เป็นคราบ เสร็จแล้วก็ลงด้วยแป้งของศรีจันทร์เบอร์อะไรไม่รู้นะคะ แต่มันเป็นชื่อสีว่าสีฮันนี่นะคะ เพราะว่าเรานั้นเป็นผิวค่อนข้างที่จะเข้มเลยนะคะ ก็จะใช้สีที่มันออกติดเหลืองนิดนึง แล้วเราก็มาทำไฮไลท์ด้วยแป้งอัดแข็งของบูเต้ค่ะ แป้งในตำนานเลยชอบมาก เสร็จแล้วก็มาลงต่อด้วยงานตาของเราจะไม่ได้แต่งขึ้นบล็อกให้มันเข้มมากนะคะ แต่แค่จะวาดตาให้มันค่อนข้างมีมิติขึ้นมาแค่นั้นเองอ่ะหน้าเสร็จแล้วก็มาขึ้นผมกันต่อเลยทุกคน เพราะว่าแก้มเนี่ยเป็นคนผมหยิกทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะ และทีนี้ก็ลืมลง setting spray หรือ fixing spray อะไรสักอย่างนะแล้วก็ฉีดไปเลยนี่ ไม่แห้งก็เอาไดร์เป่าซ้ำเข้าไปอีก ต่อมามาลงงานลิปกันนะคะ จะใช้เป็นลิปของสุรีพรค่ะ สีชาไทยนะ เราจะลงไปรอบๆริมฝีปากก่อนเลยก็เป็นการเบลอขอบปากด้วยนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ลิปศรีจันทร์รุ่นนี้ค่ะเบอร์ 02 ลงในปากกลางปากนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเกลี่ย blend ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยลิปกลอสเพื่อทำให้ปากของเราเนี่ยฉ่ำวาวไม่แห้งกรังแตกเหมือนแผ่นดินเลยทุกคน นี้เราก็มาเก็บช่องแหว่งรอบๆใบหน้านะคะ ว่าตรงไหนที่มันยังแหว่งแหว่งโหว่ๆแล้วก็เติมเติมลงไปด้วย cushion ของโซเอนั่นเอง แล้วเราก็จะพก cushion ไปเติมระหว่างวันนะทุกคน เราไปดู finish look กันเลย และนี่ก็เป็น finish look ของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นสไตล์โต่อินแต่ไม่มากเกินไปนะคะ ก็คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้อะไรกับการแต่งหน้าของแก้มในวันทำงานนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย